ค่ะน้องแป้งมีวิธีการจัดสรรรายได้อย่างไรบ้างคะ
ค่ะต้องบอกกันว่ารายได้นี่ก็จะมาจากหลายทางอยู่เหมือนกันนะคะก็มีเงินเดือนมีจ็อบข้างนอกแล้วก็มีแบบว่าเมื่อก่อนมีร้องเพลงกลางคืนบ้างอะไรแบบนี้อย่างถ้าเกิดว่าได้รายได้มาแต่ละเดือนเนี่ยหนูก็จะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
แบ่ง ไว้ส่วนหนึ่งเนี่ยให้คุณแม่ก่อนให้คุณแม่ที่ต้องให้ประจำอยู่แล้วแล้วก็เหมือนกับว่ามีค่าคอนโดค่าใช้จ่ายส่วนตัวค่ะค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ค่ารถค่าที่พักอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะแบ่งไว้
อืมค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็มี เอาเก็บไว้ใช้สำหรับตัวเองเนี่ยนิดๆหน่อยๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเงินที่จะฝากจะเก็บจริงๆเนี่ยจะโอนให้คุณแม่ที่อยู่เชียงใหม่ค่ะเก็บไว้ก่อนเพราะว่าอยู่ที่ตัวเองแล้วจะหมดค่ะ
อืม อ๋อ ค่ะ
<laughs> ไม่ได้
ได้ข่าวว่าหนูทำธุรกิจด้วยอยากให้พูดถึงเรื่องธุรกิจนิดนึงอะค่ะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็ จะเริ่มทำแบรนด์เสื้อผ้าตัวเอง แต่ว่าเสื้อผ้านี่จะเป็นไม่ใช่เสื้อผ้าผู้หญิงนะคะ
ค่ะ
จะเป็นเสื้อผ้าที่แบบว่าออกแนวเป็น street หน่อย เป็นแบบ
อืม
cool ๆเท่ๆหน่อยอะไรแบบเนี้ยแบบแหวกว่าสมัยนี้เนี่ย
ค่ะ
อย่างเพื่อนหนูทำธุรกิจเสื้อผ้าเยอะมาก แล้วก็
ค่ะ
จะเป็น ในลายเดียวกันหมดก็จะเป็นแบบว่าแนวชุดเดรสอะไรเงี้ย
อืม
แต่หนูก็จะทำแตกต่างเลยเป็นแบบ
ค่ะ
oversize เป็น hip hip หน่อยๆเท่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะคือทำประมาณว่าเป็นแนวของตัวเองว่างั้นเถอะใช่ไหมคะ
เป็นแนวของตัวเองใช่
ค่ะค่ะ
ที่ตัวเองชอบอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ที่เราเลือกสีสันเนี่ยเราคิดไหมคะว่ามันจะออกมาในรูปแบบไหนอะค่ะ
ที่หนูคิดไว้จะเป็นแนวโทนดำขาวดำเทาอะค่ะอย่างเดียวเลย
อืม ค่ะ
ก็คือจะเป็น back to basic หน่อยก็คือจะไม่เล่นสีแบบ
ค่ะ
ฉูดฉาดอะไรขนาดนั้นแต่ถ้าเป็น collection summer เนี่ย
ค่ะ
ก็อาจจะมีสีบ้างนิดๆหน่อยๆก็ที่ plan ไว้ก็จะเป็นหลักๆก็จะเป็น ขาวดำเทาค่ะแล้วก็จะไปแบบว่าไปดูผ้าอะไรอย่างเงี้ยเองเลยแล้วก็ออกแบบ
อืม ค่ะ
พี่ที่เป็นหุ้นส่วนกันเนี่ยเขาจบพวกดีไซน์กราฟิกอยู่แล้วก็เลยน่าจะหายห่วง
อืม ค่ะ คิดว่าจะเริ่มธุรกิจนี้ได้เมื่อไหร่อะคะ
<laughs> เดือนสองเดือนนี้เริ่มแน่นอนค่ะตอนนี้ plan ไว้หมดแล้วค่ะ
ค่ะโอเคค่ะอ่ะสุดท้ายนะคะอยากให้ฝากอะไรถึงท่านผู้ชมนิดนึงค่ะ
ค่ะก็ฝากถึงคุณผู้ชมทุกท่านนะคะช่วงนี้เศรษฐกิจก็อาจจะแบบว่าไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะคะก็อยากจะให้แบบว่าเวลาจะลงทุนหรือว่าจะซื้อของ
ค่ะ
หนูว่านะสิ่งที่แบบจำเป็นอะ ซื้อได้แต่ถ้าอะไรที่แบบฟุ่มเฟือยอย่างผู้หญิงเราเนี่ยกระเป๋า
ค่ะ
กระเป๋ารองเท้าอะไร
เสื้อผ้าอืม
ต่างๆที่แบบว่าคิดว่ามัน ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่หนูว่าน่าจะ stop หยุดไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็หาอะไรที่มัน ทำที่มันแบบว่าพอจะสร้างรายได้เพิ่มณตอนนี้ที่เศรษฐกิจแบบว่าไม่ค่อยจะดีเนี่ยนะคะน่าจะแบบประหยัดอดออมกันนิดนึง
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าก็ไม่ถึงกับว่าจะต้องกินอาหารญี่ปุ่นมามากกันตลอดไม่ใช่ก็แบบว่ากินกันปกติอะไรเงี้ยแต่ว่าเรื่องซื้อของก็อยากให้ ระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่ายนิดๆหน่อยๆ
ค่ะอ่ะสุดท้ายแล้วฝากผลงานนิดนึงค่ะ
ค่ะ ก็เร็วๆนี้นะคะจะมีซิงเกิลใหม่ที่ ออกมากับวงนะคะชื่อวงว่า Lazy Kids นะคะก็อยากจะให้ติดตามเพราะว่าลุคใหม่แน่นอนจะเต้นเราด้วยเพลงนี้เป็นเพลงเต้นนะคะแล้วก็ฝากถึงหนังสือ นิตยสารต่างๆนะคะที่แบบว่าถ่ายไปล่าสุดก็จะมี Rush Magazine นะคะก็ใครที่ได้เห็นก็อาจจะแบบว่า ลุคใหม่เลยก็ฝากด้วยละกันนะคะแล้วก็เรื่อง
อืมค่ะ
ผลงานหนูหมดหรือยังหมดแล้วมีเพลงมีหนังสืออะไรแบบนี้ค่ะฝากด้วยนะคะ
<laughs> ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ